โสดคู่ปรางปั้นจั่นเสิร์ฟช็อตจิ้น FC กรี๊ดสนั่นเชียร์หนักมากเป็นแฟนกันเถอะ อยู่ในโหมดโสดทั้งคู่กับแฟนคลับจิ้นหนักมาก เชียร์ให้เป็นแฟนกันแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างปั้นจั่น ปรมะ กับนักแสดงสาวสวยอย่างปราง กัญญ์ณรัณ ซึ่งเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากๆ เคมีเข้ากันได้ดีจนแฟนคลับตามจิ้นตั้งแต่เมื่อครั้งเล่นละครด้วยกัน ล่าสุดปรางปั้นจั่นที่โคจรกลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้ง พร้อมใจกันโพสต์ภาพแต่งตัวเหมือนกันไปอีก เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน ลุคน่ารักน่ารักแบบสบายๆ โดยปราง กัญญ์ณรัณโพสต์แคปชั่นด้วยว่า สายลับลิปกลอสแฮชแท็กจะมาแต่งตัวเหมือนกันไปอีก งานนี้ทำเอานักวอลเลย์บอลทีมชาติอย่างหน่องปลื้มจิตนั้นต้องเข้ามาเม้นถามว่าอะไรยังไงซิ ส่วนทางด้านปั้นจั่นนั้นก็เขียนแคปชั่นเรียกปางว่าน้องรักรักมาก ด้านปางก็เข้ามาเม้นอ้อนด้วยว่ารักหนูให้มาก ซึ่งปั้นจั่นก็เข้ามาตอบกลับด้วยว่าพอแล้วเราอะแบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันหนักมากไม่ให้จิ้นยังไงไหว เข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์รัวๆ พร้อมบอกว่าแอบเชียร์คู่นี้มานานมากแล้วแม่หญิงจันวาดแอนพ่อขุนเรือง โสดทั้งคู่จิ้นจิ้นจิ้น เม้นต่อมาก็บอกว่าคือเชียร์มากให้เป็นคู่จริง เคยลุ้นคู่นี้นะ เอาจริงๆ สมัยที่เขาเล่นละครด้วยกัน อ้าว โสดคู่ จิ้นด้วยคู่นี้ อยากให้เป็นแฟนกันเลยเป็นต้น